เมื่อได้ดำเนินการนับคะแนนเลือกตั้งเสร็จสิ้น และทำการคว่ำหีบบัตรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การตรวจสอบความถูกต้อง ของการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะ ด้วยการนับรวมจำนวนบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนให้แก่ผู้สมัคร รวมกับจำนวนบัตรไม่เลือกผู้สมัครใด และจำนวนบัตรเสีย ว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือไม่ รวมทั้งตรวจสอบผลรวมคะแนนในแบบขีดคะแนนของบัตรดี ว่ามีจำนวนถูกต้องหรือไม่ และทำการลงลายมือชื่อไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้งแล้ว ในกรณีตรวจสอบแล้วถูกต้อง ให้นำบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนบัตรดี บัตรเสีย และบัตรไม่เลือกผู้สมัคร แยกใส่ถุงวัสดุใส ชั้นใน พร้อมเขียนจำนวนบัตรเลือกตั้งที่บรรจุอยู่ในถุงวัสดุใส ในกรณีตรวจสอบแล้วไม่ถูกต้อง เช่น กรณีปรากฏว่าจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่ตรงกับจำนวนบัตรเลือกตั้ง ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งดำเนินการตรวจสอบความถูกต้อง หากพบว่ายังไม่ตรงกันอีก ให้บันทึกไว้ในรายงานเหตุการณ์ และรายงานพร้อมเหตุผลของการนับคะแนนที่ไม่ตรงกับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ผ่านผอ.กกต.ท้องถิ่น เพื่อรายงานผอ.กกต.จังหวัด เพื่อให้กกต.พิจารณาสั่งให้มีการนับคะแนนเลือกตั้งใหม่ หรือสั่งให้ออกเสียงลงคะแนนใหม่ในหน่วยเลือกตั้งนั้น และนำส่งหีบบัตรเลือกตั้ง พร้อมวัสดุอุปกรณ์การเลือกตั้ง แก่กกต.ท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายค่ะ ขั้นตอนต่อมาคือ การจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งค่ะ โดยให้กรรมการประจำหน่วยจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งจำนวน 3 ชุดด้วยกัน แล้วดำเนินการดังนี้ค่ะ 1. ปิดหน้าที่เลือกตั้ง 2. ใส่ในถุงวัสดุใส ชั้นนอก ซึ่งบรรจุถุงบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนนแล้ว 3. ส่งให้กกต.ท้องถิ่น ในส่วนของแบบพิมพ์ที่ปิดประกาศณที่เลือกตั้งภายหลังการนับคะแนนเสร็จสิ้นนั้น มี 3 ชุดด้วยกันค่ะ ชุดที่ 1 ประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการออกเสียงลงคะแนน สถ.ทับผถ 5/2 ชุดที่ 2 ประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งเมื่อเสร็จสิ้นการออกเสียงลงคะแนน สถ.ทับผถ 5/4 ชุดที่ 3 รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สถ.ทับผถ 5/7 เมื่อกรรมการประจำหน่วยจัดทำรายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งเสร็จแล้ว ให้ดำเนินการจัดเก็บเอกสารและสิ่งของต่างๆไว้ในถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ดังนี้ค่ะ 1. ถุงวัสดุใส ถุงชั้นใน ซึ่งบรรจุบัตรเลือกตั้งที่ผ่านการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนแล้วจำนวน 3 ถุง คือถุงบัตรดี ถุงบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และถุงบัตรเสีย 2. แบบขีดคะแนนที่ได้ใช้ในการกรอกคะแนนทั้งหมด สถ.ทับผถ 5/6 3. รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้ง สถ.ทับผถ 5/7 จำนวน 1 ชุด โดยให้กรรมการประจำหน่วย บันทึกข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้งที่นับเป็นคะแนน บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดและบัตรเสีย ลำดับที่ของหน่วยเลือกตั้ง ที่เลือกตั้งลงในแบบข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้ง ในวัสดุใส ชั้นนอก ตามแบบสถ 5/16 สำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น และแบบผถ 5/16 สำหรับการเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่น เสร็จแล้วใส่ในถุงวัสดุใส ชั้นนอก ในลักษณะที่มองเห็นได้ว่าเป็นวัสดุใสของหน่วยเลือกตั้งใด แล้วให้ดำเนินการดังนี้ค่ะ ปิดถุงวัสดุใส ถุงชั้นนอก ด้วยสายรัด แล้วนำใส่หีบบัตรเลือกตั้ง ปิดหีบบัตรเลือกตั้ง พร้อมใส่สายรัด หรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัด ปิดเทปกาวที่รอยต่อหีบบัตรเลือกตั้ง หากใช้หีบบัตรพลาสติก ไม่ต้องปิดเทปกาวรอยต่อรอบหีบบัตรเลือกตั้ง แล้วอย่าลืมลงลายมือชื่อบนสายรัดให้เรียบร้อยด้วยนะคะ เมื่อกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้ดำเนินการปิดหีบบัตรเลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยและได้จัดทำรายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งและเอกสารหลักฐานเกี่ยวกับการเลือกตั้งสถ/ผถ 5/10 แล้ว ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 5 คนและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดำเนินการนำส่งสิ่งของคืนให้แก่กกต.ท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายทันที โดยสิ่งของที่ต้องนำคืนให้ครบมีดังนี้ค่ะ 1. หีบบัตรเลือกตั้ง 2. เอกสารกำกับหีบบัตรเลือกตั้งประกอบด้วย บัตรเลือกตั้งที่เหลือทั้งหมดและต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสถ/ผถ 1/5 ชุดที่ใช้การตรวจสอบการใช้สิทธิ์และหมายเหตุการออกเสียงลงคะแนน ประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งก่อนการออกเสียงลงคะแนนสถ/ผถ 5/2 รายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งสถ/ผถ 5/3 และสำเนาแบบทักท้วงสถ/ผถ 5/5 ถ้ามี ประกาศจำนวนบัตรเลือกตั้งเมื่อเสร็จสิ้น การออกเสียงลงคะแนนสถ/ผถ 5/4 รายงานผลการนับคะแนนเลือกตั้งสถ/ผถ 5/7 จำนวน 1 ชุด รายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งสถ/ผถ 5/10 3. คูหาลงคะแนนเลือกตั้งทั้งหมดและสิ่งของอื่นๆ เช่น บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสถ/ผถ 1/5 ชุดที่ปิดประกาศธงชาติ ป้าย และวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้ง ตรวจสอบ ทบทวน สิ่งของวัสดุอุปกรณ์ เอกสารต่างๆให้ครบถ้วนถูกต้อง ก่อนนำส่งคืนให้กับกกต.ท้องถิ่น หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายนะคะ